ลูกน้องผู้ใหญ่อะไรอ่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผม
โอ้ยมันล่าหรือมันล่ากูมัน
ผู้ช่วยชำนาญบ่าวไทยบ้านนะครับ วันนี้นะครับพามาดูทีมงานนะครับ จิตอาสาตำบลปราสาทนะครับ พากันมาสร้างฝายชะลอน้ำนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่นะครับทีมงานเรา นี่นะครับ พากัน กรอกดินนะครับ ร่วมกับอสอำเภอบ้านกรวดเรานะครับ ร่วมกัน นะครับ สร้างฝายชะลอน้ำนะครับ ของอำเภอบ้านกรวดเรานะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ อีกชุดหนึ่ง กำลังขุดดิน นะครับ กรอกถุงอยู่ด้านบนนะครับ รวมโดยช่วยกันครับของ อำเภอบ้านกรวดนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์
ยืดมาให้ด้วย ไม่เสื้อยืด เสื้อคอกลมนะ ก็จะมีไหมอันนี้ไม่ไม่ได้นั่นหรอก แจกไปจน
นี่นะครับ ธรรมชาติฝายชะลอน้ำที่ทางอำเภอบ้านกรวดนะครับ ร่วมกับ ชาวบ้านนะครับ ที่ท่องเที่ยว แหล่งใหม่นะครับ นี่ครับ ร่วมด้วยช่วยกัน นี่นะครับ ฝายชะลอน้ำนะครับ กั้นน้ำ จากหุบเขานะครับ ช่องเขานะครับ พากันกรอกดิน ทำกำแพงกั้นน้ำนะครับร่วมด้วยช่วยกัน นี่นะครับ นี่นะครับอสโอนะครับ ผู้ใหญ่อนุชานะครับ ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรกำนันอสอำเภอบ้านกรวดร่วมกับอำเภอบ้านกรวดนะครับ นี่นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับชะลอน้ำเพื่อที่จะ กักเก็บน้ำทำเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ ในเทือกเขานะครับ ช่องโอบก
เราจับบอลกะว่ามันจะกระดอนมาถึงเรา
แต่ตอนนี้มันหลายไปพูดมันเด้อ โอ้ยอย่าเอ้ยมันก็พูดเนาะ เพิ่นว่าบ่ต้องใช้เตรียมดอกเวลาจัดมันมันมันบ่ได้แม่นอยู่ พยายามเน้นใช้เอาสอใหม่เด้อ พยายามเน้นใช้
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่องผู้ช่วยชำนาญบ่าวไทยบ้านนะครับ นี่นะครับ ราชสีห์ตำบลปราสาทร่วมด้วยช่วยกัน กับอสอำเภอบ้านกรวด
ใส่ทำนี่มันจัดง่ายนี่
ครับนี่นะครับปอใหญ่นะครับ ปลัดอำเภอบ้านกรวดนะครับ ท่านได้มาเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานนะครับ แล้วก็ปลัดนะครับหลายท่านนะครับ มาวันนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้การทำคลิปให้ได้รับชมนะครับ นี่คือความสามัคคีของ อำเภอบ้านกรวดเรานะครับ นี่ครับปอใหญ่ครับคนนี้ครับเสื้อขาวครับ ได้มาสำรวจนะครับ ปอสวัสดีครับ
มีคนที่รู้เขาบอกเขาเคย แต่งชุดมาเล่นโชว์นี่
นี่นะครับกำนันตำบลปราสาท ร่วมกับผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้าน
อาบน้ำไม่เศร้าเลย
อย่าเด้อดูให้ดีๆเด้ นั่งเห็นเลยนะว่าหนูอัด เปลี่ยนชุดไปเด้ นั่นมาสิยอม มันกลาย มันกลายมือลงไปกันหนึ่ง
ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม